Fat Radio การละครเสนอ
คืนนี้เป็นคืนเดือนแร
ดาวพระศุกร์ ละครดราม่าน้ำตาริน อินจัดๆสร้างจากชีวิตจริงของวง Friday ตอนที่ 6
อดุลชอบฝันบ้าๆหลายครั้ง เขาจึงระแวงเพื่อนชายทุกคนที่เข้ามาใกล้ นอกจากไตรแล้ว เขายังกลัวเพื่อนร่วมชั้นหล่อขั้นเทพชื่อหนุ่มสอนราม ไม่ได้กลัวตัวเองเผลอใจนะ แต่กลัวมาแย่งจีบหญิง ความรักของอดุลแปลกมาก เพราะขี้อายไม่ค่อยกล้าจีบใคร แต่ของไตรมีพัฒนาการที่ดี
อุ๊ย วิตามินบี ใครเอามาวางบนโต๊ะเราเนี่ย มีสลากเขียนมาด้วย วิตามินนี้บำรุงสมอง แต่เจ้าของวิตามินบำรุงหัวใจได้ ใครเนี่ย วาดรูปหมีมาด้วย
แป้ง นักเรียนสาวน่ารักจากโรงเรียนราชินี คือผู้รับวิตามินนั้นที่ไตรเอามาวางไว้ให้บนโต๊ะที่เรียนพิเศษติวเอนทรานซ์ แล้วอีกไม่นาน ทั้งสองก็ได้รู้จักและคุยโทรศัพท์กันช่วงสั้นๆ แล้วก็ห่างหาย ไตรเริ่มแต่งเพลงครั้งแรกไว้อวดสาวๆ ด้วยการแปลงเพลงการ์ตูนญี่ปุ่น
อ้วนอ้วนอ้วนแต่หน้าตาดีคิดดูสิไตรนั่นเองรูปหล่อ
แต่งเพลงชมตัวเองเว้ยไอ้นี่
ตอนม.6 ไตรเอ็นไม่ติด เลยแต่งเพลงให้กำลังใจตัวเอง พอเข้าเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ม.รังสิตก็เอาเพลงที่แต่งนี้ไปร้องให้เพื่อนฟัง เพื่อนในคณะชอบมาก ชื่อเพลง ทางที่เลือกเอง
ท้อแต่ฉันยังรอด้วยดวงใจ ที่มีหวัง
ที่มหาวิทยาลัยเย็นวันหนึ่ง
รถซิ่งที่ไหนมาวะ โคตรเกลียดเลย เปิดเพลงดังแบบเนี้ย เดี๋ยวแจ้งตำรวจซะเลย
เออ เดี๋ยวแจ้งพ่อมันให้ ไอ้หนึ่งเด็กเตรียม ลูกตำรวจ
หนึ่งก้าวเท้าที่สวมดร.มาตินใหม่เอี่ยม เดินสะบัดผมลงมาจากรถด้วยมาดชาวร็อก เขาฮัมเพลง Guns N' Roses แล้วเดินมาที่โต๊ะ
Sweet Child O' Mine
นี่ไงไอ้หนึ่ง มันไม่ค่อยเข้าเรียนหนึ่งนี่ไตร เล่นดนตรีด้วยนะ
<laughs> คนอะไรเนี่ย หน้าเหมือนหมี ยินดีที่ได้รู้จักนะเว้ย
เฮ้ย
ไตรรู้สึกไม่ถูกชะตาหนึ่งเลยสักนิด แม้หนึ่งจะตัวเล็ก แต่ก็ชอบหัวเราะเสียงดัง แต่พอได้คุยกันจริงจังแล้ว จากไม่ชอบก็กลายเป็นสนิท เพื่อนๆในคณะเรียกหนึ่งว่าพี่หม่ำเพราะชอบเล่นมุกขำๆแซวหญิง ไตรและหนึ่งได้รู้จักกับเจอรี่ เด็กวิศวะจุฬาที่ไม่เรียนหนังสือมานั่งจีบหญิงที่คณะและคุยเรื่องดนตรีกัน ส่วนอดุลแม้ว่าไปเรียนที่เอแบค แต่ก็ยังไปมาหาสู่ไตรที่คณะเป็นประจำ นั่นทำให้อดุลได้เจอกับหนึ่งอีกครั้ง ภาพเด็กผู้ชายใส่กระโปรงที่โรงพักชัดเจนมากในหัวเขา อดุลยิ้มให้หนึ่งอย่างมีความหมาย ติดตามละครวิทยุดาวพระศุกร์ได้ใหม่ในตอนต่อไป
มองนภาไม่แจ่ม